เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup
15:10 น.กระทรวงคมนาคมเผย 3 กรกฎาคมประชาชนใช้รถสาธารณะออกต่างจังหวัดเพิ่มขึ้น 7.79% รวม 2,272,275 คนต่อเที่ยว 15:26 น.คนแน่นบขส.ขอนแก่นรับวันหยุดยาววันเข้าพรรษาเจ้าหน้าที่จัดระบบการเดินทางแบบ New Normal 15:42 น.ธกส.มั่นใจจ่ายเยียวยาเกษตรกรเสร็จก่อนสิ้นกรกฎาคมนี้ล่าสุดโอนแล้ว 7.3 ล้านราย ล่าสุด 15:53 น.ช็อกนาธาน โอมานอดีตนักร้องดังเสียชีวิตหลังรักษาตัวโดยภาวะโลหิตจางและติดเชื้อในกระแสเลือด
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup